อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามสามสิบหกนาที เรากำลังจะไปประเทศไต้หวันกันค่ะ ไกลไปนิดเกินฝันไปหน่อย มาดูกันว่าการเดินทางสำหรับผู้หญิงคนเดียวมันยากไหม เป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของหนูและต้องเดินทางคนเดียวอะ ไปลุ้นกันนะคะ <laughs> ตอนนี้ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ เช็คอินกัน ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยนะคะ กำลังไปด่านต่อไป <laughs> ก็เขาบอกว่าให้เดินมาที่หนังสือเดินทางไทย ไทยพาสปอร์ต ตอนนี้เราสแกนกระเป๋าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปตาม gate ที่เขากำหนดไว้อะ <sighs> ตื่นเต้นว่ะ เหนื่อยไม่เบา ตอนนี้ถึง gate แล้วนะคะ ก็นั่งรอเรื่อยๆ ตอนนี้เพิ่งตีสี่สี่สิบสาม แต่ขึ้นเครื่องประมาณตีห้าสี่สิบกว่าๆ ต่อไป รอต่อไป ตอนนี้เวลาตีห้าสี่สิบเอ็ดนาที เรียกขึ้นเครื่องแล้วฮะ ไปต่อแถวกัน Go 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 ถึงเวลาของเราแล้ว ง่วงมาก ขึ้นเครื่องมาแล้ว
ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
เดี๋ยวไปเจอกัน
ท่านผู้โดยสารที่นั่งติดกับทางออกฉุกเฉินจะต้อง
ปลายทาง นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะคะ มาเข้าห้องน้ำโอเค จิกิทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเถาหยวน ไม่รู้จะไปไงต่อเลยอะ โชคดีที่มีพี่คนไทย ก็เลยขอติดเขาไป เขาไปตม.พอดี มาลุ้นกันว่าผมจะรอดหรือเปล่า เราต้องไปตรงไหนไม่รู้ต่อเลยอะ ลุ้นเอา ตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้ รอตม.
ถึงเวลาของเราแล้ว เราจะมา สุ่ม lucky draw นะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหม มีแต่ลุ้นทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรความจริงเลยตอนเนี้ย
ตรงนี้ เอาเครื่องใคร
ไม่มาเร็วนะ เอามันต้องสแกน
เรื่องนี้ไม่ไกล
เราไม่ใช่ลูกรักไต้หวันเราไม่ได้ เราไม่ได้ lucky draw
มันต้องได้แหละหนู
ไม่ได้
ไม่
หนูไม่ได้เอาไหมเรื่องเลย
ไม่ใช่
อยู่ที่เทาหยวน Airport เอ็ม อาร์ ที เดี๋ยวเราลงไปนะฮะ รอลิฟต์ก่อน ตอนนี้ฉันกับคุณแมนก็วุ่นวายกับการหาที่เติมเงินบัตร Easy Card นะฮะ ตอนนี้คนแสนแปดล้านเก้า เยอะมาก
เราก็อยากว่าแบบเราเสียเปรียบเรา วิวัฒน์
อุ๊ยสวยอ่ะ
ที่ไหนสวย กระจกแตก
โอ้โหมันแรงเยอะขนาด ตอนนี้เราอยู่ที่ไทเป Main Station นะฮะ ไม่รู้คือที่ไหนเหมือนกัน ก็ขึ้นไป
หนูชิด
หนูมาตรงนี้เฉยๆหรอก หนูก็ทำตัวกลมกลืนกับพี่ไปงั้นน่ะ
อ่าไปหนูก็เดินมา เดินตามตากล้อง
เถาหยวน
เอาหยวนแอร์ ต้องมาถ่ายตอนตีสอง คือของเรา
ใครจะมา โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ซีเหมินติง
นี่นะถึงแล้วร่มไม่ต้องของฝาก
ว้าว แล้วเราจะไปกินอะไรกัน
เดินดูก่อน
เฮ้ย คนก็ไม่เยอะนี่นะ เราไปกินข้าวก่อน
กินข้าวนะ อันนี้พี่เอาโค้กมาให้
วางเลย ขอบคุณครับ
ถูกใจ หนูสั่งเนื้อมาสามอย่างใช่ไหมมันมีอะไรที่หนูได้